หมาจะคลอดลูกแล้วครับท่านผู้ชมครับ จะคลอดแล้วไอ้นะไอ้นะไอ้นะอยู่นี่แหละไปคลอดข้างล่างเลยห้ามขึ้นบนมันอยากขึ้นไปคลอดบนบ้านครับท่านผู้ชมครับแต่ผมไม่ให้ขึ้น โอ้คุณผู้ชมดู อือน่ารักจังเลยโอ้โหมีกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวโอ้โหมีเยอะมาก โอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้หมาผมมันกำลังจะคลอดลูกนะครับดูนี่ มันอยู่ใต้นี้ครับผมมาเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู อือหือ จะคลอดลูกแล้วเหรอ หมาจะคลอดลูกแล้วครับท่านผู้ชมครับ บอกแล้วอย่าไปปล่อยตัวให้ผู้ชาย พอท้องแล้วลำบากเลยเห็นไหม อีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี้ก็จะคลอดแล้วครับตอนนี้ ร้องโวยวายตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับตั้งแต่ตีห้าผมนอนก็ไม่ได้นอน นอนเลยนอนเลยนอนเลยคลอดเลยคลอดเลยคลอดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะออกหรือยังอุ้ย น่าจะเจ็บครับโอ้น่าสงสารครับ ดูมัน ตอนนี้ก้นกระดกแล้วครับจะคลอดแล้วไอ้นะไอ้นะไอ้นะอยู่นี่แหละไปคลอดข้างล่างเลยห้ามขึ้นบนมันอยากขึ้นไปคลอดบนบ้านครับท่านผู้ชมครับแต่ผมไม่ให้ขึ้น ดูดูดูมัน จะคลอดแล้วจะคลอดแล้วไปเร็วไปนอนนู่นไปไปนะไปไปไปห้ามดื้อไป จะออกแล้วจะออกแล้วไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรห้ามขึ้นห้ามขึ้น สู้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 นะสู้สู้ ไอ้นะไอ้นะไอ้นะอยู่ตรงนี้แหละห้ามขึ้นบ้านห้ามขึ้นบ้านห้ามขึ้น ห้ามขึ้น ไปไป ห้ามขึ้นไปอยู่นู่นไป ตอนนี้ผมเอาผ้าใหม่มาให้มันแล้วนะไปไปอยู่ข้างในนู่นเข้าไปเข้าไปคลอดข้างใน ไปคลอดข้างในไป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  ไปนะไปไป ไป ห้ามดื้อห้ามดื้อ ไป มันอยากขึ้นไปคลอดที่บ้านนะแต่ผมไม่อยากให้มันขึ้นเดี๋ยวมันสกปรกเหม็น ไปไปไปเอาผ้าห่มให้แล้วไป นี่นี่นี่ มาในนี้ มาเลยมาเลย ผ้าห่ม เอา ที่ ไม่รู้อีกกี่ชั่วโมงมันจะคลอดนี่ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าลูกมันจะออกมาหน้าตาเป็นไง ตอนนี้มันคลอดออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม ตัวสีดำครับ อุ้ยน่ารักมากเลย ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับ มันห่วงครับ มันไม่ให้ดูลูกมัน เดี๋ยวรอมันคลอดหมดแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูทั้งหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็คลอดมาเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ มีประมาณสามตัวนะครับดู ไอ้นะขอดูลูกหน่อย ไม่ให้ดู มันไม่ให้ดู ไอ้นะขอดูลูกหน่อย นะเอ้ย ขอดูลูกหน่อยได้ไหม ฮะ ขอดูลูกหน่อย นี่ <laughs> มันติดไว้ไม่ให้ดูครับ อาย สงสัยจะอายกล้อง ขออนุญาตนะนะนะ อืม ขอถ่ายได้ไหม อืม สงสัยจะอายกล้องไม่ให้ดูครับดู มีสีดำกับลายขาวนะครับ ลูกมัน อืม โอ้ คุณผู้ชมดู อื้อหือ น่ารักจังเลย โอ้โห มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว โอ้โห มีเยอะมาก อืม <laughs> ห่วงลูก ไอ้น้า ขอจับได้ไหม ฮะ ขอจับหน่อยได้ไหม ฮะ อืม อื้อหือ น่ารัก น่ารัก ดู ลูกน้อยมัน <laughs> ห่วงครับ ดูมันห่วง ไม่เอาหรอก เขาไม่เอาหรอก ดูเฉยๆ <laughs> อืม น่ารักมากครับ ใครที่อยากได้นะครับ เม้นเข้ามาเลยครับ เนี่ย ผมไม่อยากเลี้ยงเพราะว่าเยอะเกินไป ผมอาจจะเลี้ยงสักตัวเดียวก็พอนะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะแบ่งๆให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงกันนะครับผมดู มีกี่ตัวเนี่ย เออ ก็ประมาณห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมจองสีน้ำตาลนะผม <laughs> สีน้ำตาลน่ารัก จองสีน้ำตาลกับตัวขาวดำนะ ขาวดำก็น่ารักครับ <laughs> นอกนั้นดำหมดเลย หืม ไปได้เชื้อใครมาเนี่ย ใครอยากได้ก็ติดต่อผมมาได้ครับผม ทักมาในเฟซหรือไม่งั้นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม ครับ งั้นผมขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ